ขออนุญาตก่อนนะครับ ก็วันนี้ทางกรุงเทพมหานครก็ยินดีต้อนรับท่านพิธานะครับ แล้วก็ทางว่าที่สสก้าวไกลของกรุงเทพมหานครจำนวน สามสิบสอง ท่าน แต่มา ยี่สิบเก้า เนาะแล้วก็อีกทีมงานที่เข้มแข็งของพรรคก้าวไกลนะครับทางสแล้วก็สกอีกสามท่านที่มาร่วม ก็ผมว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ ผมว่าจริงแล้วการขับเคลื่อน หลายๆอย่างไปข้างหน้าเนี่ยคือความร่วมมือเป็นสิ่งสำคัญ และการได้มาพบปะหารือกันตั้งแต่เริ่มเนี่ยทำให้มีความเข้าใจร่วมกัน แล้วก็จะได้ร่วมเดินกันไป ไม่ว่าจะบทบาทอะไรก็ตามในอนาคตนะผมเชื่อว่าการร่วมมือกันเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางท่านพิธาที่กรุณาให้ความคิดเห็นดีหลายอย่างเลย ผมเชื่อว่าจากที่ทางทีมงานว่าที่สสลงไปในพื้นที่ก็จะมี feedback จากประชาชนหลายด้าน รวมทั้งการเห็นปัญหาการมีเทคโนโลยีที่อยู่ในหน่วยงานที่เข้มแข็งเนี่ยก็ทำให้เราหาคำตอบที่ดีสำหรับเมืองได้ ก็ต้องขอบคุณที่กรุณานำทีมมาเยี่ยม แล้วเชื่อว่าวันนี้ก็เป็นก้าวแรกของการเดินทางไกล เดินไกลๆและเดินทางไกลด้วยนะก็จะทำให้จุดหมายเดียวกันครับ ของทางกทมกับทางพรรคก้าวไกลคือทำประโยชน์ให้กับประชาชนสูงสุดครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่านะครับที่อุตส่าห์โฆษณาพรรคก้าวไกลให้เมื่อกี้นะครับจะก้าวให้ไกลต้องก้าวด้วยกันก็คงเป็นสิ่งหนึ่งที่ทางพรรคก้าวไกลคิดมาโดยตลอดนะครับในการทำงานอย่างไร้รอยต่อนะครับปัญหาหลายๆเรื่องในกรุงเทพมหานครนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเก่าที่คาราคาซังมานานหรือเป็นปัญหาใหม่ที่เพิ่งเป็นความท้าทายใหม่ๆที่เกิดขึ้นในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างไร้รอยต่อตั้งแต่ระดับรัฐบาลระดับนายกรัฐมนตรีมาที่สภาผู้แทนราษฎรมาที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมาที่สภากรุงเทพมหานครเนี่ยผมคิดว่าการแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดทางด้านเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณนะครับข้อจำกัดเกี่ยวกับทางด้านเรื่องกฎหมายหรือแม้แต่การประสานงานการเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็จะสามารถที่จะทำให้กรุงเทพมหานครเนี่ยทำงานได้คล่องตัวมากขึ้นนะครับวันนี้ก็เลยมารับข้อเสนอจากทางท่านผู้ว่านะครับทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ท่านทำคนเดียวไม่ได้นะครับท่านต้องประสานงานกับเราเพื่อที่จะให้เราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสสสามสิบสองคนที่อยู่ในกรุงเทพก็ดีหรือว่าที่อยู่ในจังหวัดอื่นๆก็ดีในการผ่านกฎหมายให้ท่านผู้ว่าทำงานได้ยกตัวอย่างการแก้ไข พี เอ็ม สองจุดห้า ในกรุงเทพมหานครนะครับส่วนใหญ่ก็จะมาจากการเดินทางของรถเป็นต้นถ้าต่ำกว่าสี่ล้อนะครับกรุงเทพมหานครมีอำนาจในการตรวจนะครับแต่ถ้าเกิดมากกว่าสี่ล้อก็เป็นอำนาจของกระทรวงอื่นเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่เป็นต้นว่าการทำงานแบบไร้รอยต่อหรือว่าที่เรียกว่า seamless Bangkok เนี่ยมันจะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาในกรุงเทพมหานครได้ขนาดไหนนะครับในขณะเดียวกันประเด็นที่สองก็ได้เรียนท่านผู้ว่าไปครับว่าในกฎหมาย สี่สิบห้า ฉบับที่พรรคก้าวไกลต้องการจะนำเสนอเนี่ยมันมีส่วนได้ส่วนเสียอยู่ที่กรุงเทพมหานครเหมือนกันนั่นก็คือการ ทำพรบกรุงเทพมหานครในการเลือกตั้งผู้ว่าเขตนะครับก็ได้นำเสนอให้ท่านผู้ว่าได้รับทราบไว้นะครับ ประเด็นที่สามนะครับก็คือการตั้งคณะกรรมการเปลี่ยนผ่านในการทำงานระหว่างกรุงเทพมหานครกับพรรคก้าวไกลนะครับหรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Bangkok Transition Team นะครับโดยที่ทางพรรคก้าวไกลนะครับก็ได้นำเสนอคุณพิจารณ์นะครับรองหัวหน้าพรรคเป็นประธานทางฝั่งของพรรคก้าวไกลแล้วก็ทุกท่านที่ยืนอยู่ที่นี้นะครับก็จะเป็นคนที่เป็นส่วนประกอบของคณะกรรมการทางฝั่งของพรรคก้าวไกลนะครับในส่วนของกรุงเทพมหานครท่านผู้ว่าก็กรุณานะครับให้ท่านประธานต่อศักดิ์นะครับมาเป็นประธานรวมถึงทุกท่านที่ ยืนอยู่ทางฝั่งซ้ายก็คงจะเป็นการทำงานร่วมกันอย่างไร้รอยต่ออย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็ทำให้การประชุมวันนี้ไม่ใช่เป็นแค่การประชุมเสร็จแล้วก็เลิกกันไปแต่ว่าก็คงจะกำหนดประเด็นพิจารณาแล้วก็สามารถที่จะประชุมครั้งที่สองครั้งที่สามได้อย่างมีเนื้อมีหนังนะครับเพื่อประโยชน์และการเปลี่ยนแปลงที่มีประสิทธิภาพของพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครทุกคนนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นถ้อยคำแถลงของทางท่านผู้ว่าด้วยแล้วก็ทางทางผมในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกลด้วยนะครับก็คงจะจบ การแถลงของเราแต่เพียงเท่านี้แต่ถ้าเกิด พี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามประเด็นใดก็เรียนเชิญได้ตอนนี้ครับ มีคำถามไหมครับ ในนามของพรรคก้าวไกลครับเพราะว่าพรรคก้าวไกลสสสามสิบสองจากสามสิบสามคนนะครับก็มาในนามของพรรคก้าวไกลนะครับ
เท่าที่เห็นจากการเสนอของทางกทมอะค่ะก็เกือบ ยี่สิบ ประเด็นกว่า ยี่สิบ ประเด็นนะคะยากง่ายยังไงไหมคะในฐานะที่แบบอาจจะต้องไปทำงานร่วมกันอีก
ก็เห็นด้วยทั้ง ยี่สิบเอ็ด ข้อและจริงๆแล้วก็ตรงกับนโยบายสามร้อยนโยบายแล้วก็กฎหมายสี่สิบห้า นโยบายที่เราได้เตรียมเอาไว้ผมก็คุยกับท่านผู้ว่าว่าต่อไปมันก็คงจะเป็นเรื่องของการเรียงลำดับความสำคัญในการที่จะ ปฏิบัติไม่ว่าทางฝั่งเราจะยื่นกฎหมายใดก่อนก็จะรับฟังความคิดเห็นของท่านผู้ว่ามาการประชุมครม.ถ้าจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จเนี่ยมันก็จะต้องเป็นเรื่องที่สามารถที่จะทำให้ท่านผู้ว่าสามารถทำงานได้ด้วยโดยเร็วเช่นเดียวกันแล้วก็ในขณะเดียวกันคุยกันว่ามันมี มะม่วงใต้ต้นเยอะนะครับมันมี low hanging fruit นะครับมันมี quick win หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็จะได้ไปคุยกันใน Bangkok Transition Team เพื่อให้ท่านผู้ว่าแล้วก็ทางสสแล้วก็ทางสกเนี่ยได้แก้ปัญหาได้รวดเร็วมากขึ้นนั่นจะน่าจะเป็นประเด็นมากกว่าครับ
ทีมของทั้งสองฝั่งจะมีคณะทำงานกันสักประมาณกี่คนนะคะ
ตอนนี้เดี๋ยวให้ทางทั้งประธานทั้งสองฝั่งไปกำหนดหารือกันนะครับแล้วก็คงจะกำหนดประเด็นประชุมประเด็นพิจารณาเป็นเรื่องๆไปแล้วก็คงจะเชิญคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือคนที่มีความรู้ในแต่ละเรื่องเนี่ยเข้ามาให้มีโอกาสได้เจอกันได้พูดคุยกันได้ network กันแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนวิธีการทำงานกันก็คงจะเป็นการประชุมแต่ละครั้งแต่ละครั้งไปคงไม่ได้ fix ตายตัวนะครับ
ในใน ยี่สิบเอ็ด ข้อมีกทมมีวา เร่งด่วนอะไรที่อยากจะเสนอ
ครับเมื่อกี้ได้คุยกับท่านผู้ว่าเรียบร้อย อันที่หนึ่งก็คือหน้าฝนจะเข้าก็คงจะเป็นเรื่องของการบริหารน้ำท่วม แล้วก็เขื่อนการป้องกันการหนุนของน้ำทะเลนะครับ อันที่สองก็คงเป็นเรื่องของคมนาคมรถติดนะครับ ว่าจะเอายังไงเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยได้ แล้วก็ทางคุณสุรเชษฐ์ก็มีไอเดียเรื่องของการทำ feeder ซึ่งทำไปแล้วที่ทวีวัฒนาโดยสกของเรา เพื่อที่จะให้มีเส้นเลือดฝอยส่งเข้าไปสู่เส้นเลือดใหญ่และการเดินทางไร้รอยต่อเนี่ยก็น่าจะลดนะครับการเดินทางโดยใช้พาหนะส่วนบุคคลได้มากขึ้น ก็น่าจะแก้ไขปัญหาจราจรได้นะครับ อันที่สามก็คงเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งถึงแม้ว่ายังไม่มาเร็วๆนี้นะครับ แต่ว่าการทำงานเนี่ยมันเป็นเชิงมหภาคมากกว่า หลายเรื่องอาจจะเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครเอง เช่นคมนาคม เช่นการควบคุมการก่อสร้าง บางเรื่องนะครับ ก็อาจจะมีเรื่องของฝุ่นที่มาจากทางประเทศเพื่อนบ้านทางฝั่งขวาเข้ามาจนถึงตรงนี้ ก็มีรายงานวิชาการที่เห็นด้วยด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยบางเรื่องมันเป็นเรื่องระหว่างประเทศเลยด้วยซ้ำไปบางเรื่องมันเป็นเรื่องระดับภูมิภาคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงปูนในภาคกลาง อันนี้ก็เป็นระดับภูมิภาค หรือเป็นระดับท้องถิ่นอย่างเป็นระดับ local กับสิ่งที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครเอง เพราะฉะนั้นสาม layer นี้เนี่ยมันก็ต้องมีกฎหมายอย่างพรบอากาศสะอาด รวมถึงการทำงานของกระทรวงต่างประเทศ การทำงานของกระทรวงอย่างอุตสาหกรรม ดูแลโรงปูนนะครับ รวมถึงเรื่องของการประสานงานการภายในพื้นที่ระหว่างกระทรวงคมนาคมกับกรุงเทพมหานครเป็นต้น อันนี้ก็ก็เป็นแนวทางในการทำงานครับ
คุณพิธาคิดว่าจะแก้ปัญหารถติดในกรุงเทพได้มากน้อยขนาดไหนคะ
มีมีความตั้งใจที่จะจะบรรเทาให้ได้มากที่สุดโดยการเอาเทคโนโลยีมาใช้นะครับ แล้วก็การเดินทางที่มันมีรอยต่อเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้รถไฟฟ้าที่ต้องมีการแลกตั๋วหลายๆครั้งต้องไปต่อแถวเอาใหม่ เราต้องการที่จะให้เป็นตั๋วใบเดียวให้ได้ในราคาที่ย่อมเยานะครับ การที่จะให้มีขนส่งสาธารณะอย่างรถเมล์ไฟฟ้าที่เป็นข้อบัญญัติที่สกของพรรคก้าวไกลไปเสนอให้กับกรุงเทพมหานครให้สะดวกมากขึ้นสะอาดมากขึ้นราคาดีมากขึ้น ทั้งหมดนี้เนี่ยผมก็มั่นใจว่า รถเมล์คันหนึ่งเนี่ยบรรทุกได้ ยี่สิบ คนกับรถ ยี่สิบ คัน ถ้าทำได้เนี่ยมันก็ได้สองเด้ง ก็คืออันที่หนึ่งลดจราจรด้วย อันที่สองก็คือลดการใช้พลังงานที่เป็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้ด้วย ก็ถ้าจะทำ sandbox ในเรื่องนี้ในกรุงเทพมหานครก็น่าจะเป็นพื้นที่ที่สำคัญมากที่สุด แต่ในขณะเดียวกันไม่ได้จบที่กรุงเทพมหานครครับ ปริมณฑล นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรสงคราม สมุทรปราการก็เป็นแนวร่วมที่ผมเรียกว่ากรุงเทพบวก Bangkok Plus เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องทำงานในรอบนอกเพื่อที่จะให้ท่านผู้ว่าทำงานได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ที่ผ่านมาคือแทบทุกรัฐบาลเลยค่ะสิบยี่สิบปีมาเนี้ยไม่เคยทำปัญหาเรื่องของตั๋วร่วมได้สำเร็จ
ครับ
รอบนี้ยังไงท่านผู้ว่าชัชชาติและทางคุณพิธา น่าจะได้
ทางผมตอบเลยเดี๋ยวให้ท่านผู้ว่าตอบของผมก็คือมอบหมายให้กับทางคุณสุรเชษฐ์ได้ทำเขาก็มีโมเดลในการคิดมาหลายเรื่องพอสมสมควรนะครับว่าจะทำยังไงให้ได้ราคาที่เหมาะสม แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแต่คราวนี้ในขณะเดียวกันผมว่ามันมีสองคณะทำงานที่จะต้องมาประสานกันโดยที่คุณสุรเชษฐ์เป็นแกนกลางอยู่แล้ว ก็คือคณะเปลี่ยนผ่านทางด้านของคมนาคมกับพรรคร่วมอีกเจ็ดพรรคที่เหลือนะครับ เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้มีโผครมออกมาว่าใครดูแลเรื่องกระทรวงคมนาคมอะไรอย่างนี้เนาะก็คือเอาปัญหาประชาชนเป็นตัวตั้งก่อน แล้วในขณะเดียวกันก็คงต้องประสานงานกับในพื้นที่กับกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นทั้ง transportation transition team กับ Bangkok Transition Team ก็คงต้องทำงานร่วมกันตรงนี้ เพื่อที่จะให้ตัวร่วมเกิดขึ้นได้นะครับเรียนเชิญท่านผู้ว่าครับ
ครับผมว่าจริงแล้วหัวใจก็คือคือตั๋วร่วมปัจจุบันเทคโนโลยีไม่ยากนะฮะเพราะมันใช้บัตรแตะได้ง่ายแล้วแต่ว่าโครงสร้างราคาร่วม อันนี้คือสิ่งสำคัญทำไงให้ราคาทั้งหมดมันเชื่อมและราคาถูกที่สุดสำหรับประชาชน อันนี้คือโจทย์ที่ท้าทายมากกว่า ซึ่งกทมทำเองไม่ได้เพราะกทมตอนนี้มีอยู่แค่ บี ที เอส เจ้าเดียว แต่ถ้าเป็นโครงสร้างราคาร่วมมันต้องหมายถึงรถเมล์หมายถึงเรือ หมายถึง feeder ต่างๆด้วย ซึ่งผมว่าทางท่านสุเชษฐ์ก็มีไอเดียค่อนข้างเยอะอยู่แล้วครับ
นอกจากวาระเร่งด่วนแล้วค่ะ ปัญหาที่ถูกซุกมาใต้พรมมานานอย่างเรื่องส่วยเรื่องทุจริตคอร์รัปชันล่ะคะมองว่าเป็นความท้าทายมากที่สุดไหมกับการบูรณาการความร่วมมือระหว่างกัน
ครับก็มีมีหลายประเด็นที่อาจจะเป็นกฎหมายหรือใบอนุญาตที่อัปเดตไปแล้วไม่ค่อยได้ใช้ แต่กลายเป็นโอกาสในการใช้ดุลพินิจของของ ข้าราชการที่ดีมีเยอะแน่นอนนะครับแต่อาจจะมีข้าราชการบางคนที่ใช้โอกาสนี้ในการเรียกส่วยอะไรแต่ที่ผ่านมาผมก็คิดว่าคุณวิโรจน์ก็ทำหน้าที่เรื่องนี้ได้ดีนะครับแล้ววันนี้ประชุมตอนเช้าที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ตั้งคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับ anti corruption ซึ่งคุณวิโรจน์ก็เป็นตัวแทนในการบริหารจัดการตรงนี้ก็คงจะดูไม่ใช่แค่ในกรุงเทพมหานครหรอกครับแต่ว่าก็คงจะดูภาพใหญ่ด้วยเพราะว่าวันนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องส่วยน้ำมันส่วยรถโรงเรียนอะไรขึ้นมาเยอะอีกมากมายคราวนี้วิธีแก้เนี่ยมันก็คงต้องทำ regulatory guillotine ในการลด พวก พวกใบอนุญาตพวกกฎหมายต่างๆที่มันไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้อยู่แล้วแต่ว่า มีข้าราชการสามารถลากยาวได้ สิบห้า วันยังไม่เสร็จ ยี่สิบ วันยังไม่เสร็จในที่สุดใต้โต๊ะมันก็ต้องตามมาเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกไอ้พวกนี้เนี่ยก็คงจะไปขบวนการในการแก้ไขปัญหาตรงนั้นนะครับ
ขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับประเด็นด้านคมนาคมนิดนึงครับ คือมีสองประเด็นที่ อยากจะถามประเด็นแรกเรื่อง ท่าเรือคลองเตยที่อาจารย์ชัชชาติเสนอว่าจะให้มีการย้ายออกไปจากกรุงเทพอันเนี้ยเท่าที่หารือเบื้องต้นมีการวางแผนอะไรบ้างแล้วหรือยังประเด็นที่สองคือปัญหาคลาสสิกของกรุงเทพก็คือรถไฟฟ้าสายสีเขียว มีการหารือในประเด็นใดบ้าง แล้วก็ ทางออกที่เบื้องต้นที่เราหารือร่วมกันมีอะไรบ้างครับทั้งสองประเด็น
เดี๋ยวผมตอบก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวให้ท่านผู้ว่าตอบบ้างของผมก็คือสองประเด็นนี้ยังหารือไม่เสร็จ เป็นส่วนหนึ่งของวาระของ Bangkok Transition Team แต่ก็พอที่จะเข้าใจว่าท่านผู้ว่าต้องการจะย้ายออกไปอยู่ที่แหลมฉบังใช่ไหมครับ
เนี่ยมันอยู่ในวาระแห่งชาติ
ครับซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็คงต้องดูเรื่องเกี่ยวกับปัญหาที่เข้าใจว่าเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็รถติดเพราะว่าในขณะเดียวกันทางแหลมฉบังก็ในชลบุรีก็เป็นเขตที่สสของพรรคก้าวไกลอยู่เยอะแล้วก็ได้รับข้อร้องเรียนมาเยอะเหมือนกันว่าท่าเรือก็ทำให้มีปัญหาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมันไม่เราต้องการที่จะแก้ปัญหาไม่ใช่แค่ย้ายออกจากคลองเตยแล้วก็เอาไปให้ที่แหลมฉบังมันต้องแก้ไขบูรณาการทั้งระบบเพื่อที่ไม่ได้เป็นการเอาปัญหาของคนกรุงเทพไปทิ้งให้คนชลบุรีอันนี้ผมก็คิดว่าคนกรุงเทพก็ไม่ต้องการที่จะทำแบบนั้นเช่นเดียวกันก็คงต้องปรึกษาหารือกันมากขึ้นนะครับในเรื่องของรถไฟฟ้าสีเขียวเนี่ยทางคุณสุรเชษฐ์ก็มีข้อมูลที่จะพร้อมอยู่ถ้ามันสะเด็ดน้ำพอสมควรก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสได้แถลงกับพี่น้องสื่อมวลชนต่อไปนะครับ
ครับจริงแล้วเรื่องท่าเรือคลองเตยคงต้องคุยอีกยาวฮะแต่ที่ยกประเด็นนี้ขึ้นมาคือจะให้เห็นว่าในวาระแห่งชาติเรื่องฝุ่นเนี่ยเรามีหนาเป็นเล่มหนาเลยอะแต่ยังไม่ได้การดำเนินการครบถ้วนเลย ผมว่าถ้าเกิดรัฐบาลใหม่มา หรือว่าทางสส ก้าวไกลในสภาก็ช่วยผลักดันตรงนี้ อย่างน้อยแผนที่มีอยู่แล้วมาทบทวนว่าอันไหนทำไม่ควรทำแล้วก็ถ้าทำก็ลุย ถ้าไม่ทำก็ตัดออก จะได้มีความชัดเจนแล้วก็ดำเนินการตามแผนที่วางไว้อย่างแท้จริง ส่วนรถไฟฟ้าสายสีเขียวคงต้องคุยรายละเอียดอีกอีกอีกยาวครับ
โอเคโอเคนะครับ
โอเค ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ สามสามโมงครึ่งส่งข่าวได้พอดีเลยนี่
ขอบคุณนะ โอเค ขอบคุณนะครับพี่ดาขอบคุณมาก
โอเค พี่ขอบคุณมากขอบคุณมากครับอาจารย์
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับ
เฮ้ย
ขอบคุณนะครับ
มาช่วยตอบโอ้ย
พอเลย